ตำรวจเชียงใหม่นะครับจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวผู้ต้องหาชายหญิง ยี่สิบห้า คนตั้งวงนะครับมั่วสุมดื่มสุราในห้องเช่าควบคุมตัวดำเนินคดีทุกรายขณะที่ยอดสะสมมากถึง ห้าร้อยสามสิบหก คนครับ ตำรวจเมืองเชียงใหม่จับกุมกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก ปีชายหญิงจับกลุ่มมั่วสุมนั่งดื่มสุราในบ้านเช่าย่านชุมชนศรีปิงเมืองในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ยามวิกาลนะครับจึงควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีโดยไม่มีเว้นนอกจากนั้นการตั้งจุดตรวจทั่วพื้นที่เชียงใหม่ สี่สิบเจ็ด จุดจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่พักได้อีก สิบเก้า คนทำให้มีจำนวนผู้ที่ถูกจับกุมหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันใหม่รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า คน พลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิระนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเข้มงวดเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่เชื้อให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติทำให้มียอดสะสมผู้กระทำความผิดตั้งแต่วันที่ สามถึงยี่สิบสาม เมษายนจำนวน ห้าร้อยสามสิบหก คนจึงฝากเตือนว่าเจ้าหน้าที่ที่จับกุมดำเนินคดีทุกรายไม่มียกเว้นนะครับ